ที่เกี่ยวข้องกับการแพร่กระจายของสารมลพิษอยู่ หลายปัจจัยด้วยกัน แต่สิ่งที่อาจารย์จะสรุปให้พวกเรารู้ตรงนี้จะมีอยู่ 3 เรื่อง ตัวที่จะมีอยู่ 5 เรื่องพอดีตัวเลขอาจจะใส่ผิดนะครับ อันแรกคือมี ความเร็วลม นะครับความเร็วลมเนี่ยมันก็จะมาคู่กับทิศทางลม นะครับ อันที่ 2 คือเรื่องของอุณหภูมิ พออุณหภูมิบนพื้นโลกมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีผลต่อชั้นบรรยากาศนะครับเป็นตัวต่อมาแล้วก็จะมีเรื่องของความสูงชั้นผสม แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีเรื่องของพลูมแต่ว่าพลูมเนี่ยมันคือกลุ่มควันหรือกลุ่มสารมลพิษที่ออกจากแหล่งกำเนิด นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามลักษณะของบรรยากาศ ในบทนี้เราจะได้รู้เบื้องต้นว่าเอ๊ะทำไมปัญหา PM 2.5 บ้านเราเนี่ย มันเกิดได้มากในฤดูหนาว มันเกิดได้เยอะหรือเกิดขึ้นเยอะในตอนเช้า อันเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับลักษณะของบรรยากาศ ซึ่งเดี๋ยวจะมีชื่อเรียกว่าบรรยากาศที่ทำให้เกิดปัญหามลพิษคืออะไรนะเดี๋ยวจะเล่าต่อนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 20 กว่าคน น่าจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะอาจจะพูดสอนได้แค่วัน 10 โมงนิดๆนะครับ ทีนี้อาจจะให้ดูความหมายของคำที่เกี่ยวข้องคำนึงก่อนคือคำว่าลม นะครับ ลมก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศเอาง่ายๆเลย แต่การเคลื่อนที่ของอากาศนั้นเนี่ยจริงๆอากาศมันจะมีการเคลื่อนที่อยู่2แนว คือแนวดิ่งกับแนวนอน ลมเนี่ยเราจะพูดในแนวนอนนะแต่ว่าถ้าเป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งเนี่ยเราจะเรียกเป็นกระแสอากาศหรือภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า current นะครับ ซึ่งปัจจัยหรืออิทธิพลที่ทำให้เกิดการ แพร่กระจายหรือการเคลื่อนที่ของอากาศใน2แนวเนี่ยมันก็แตกต่างกัน นะครับ ลมเองเนี่ยจริงมันเกิดขึ้นจากอิทธิพลของลมที่มีความแตกต่างกัน ถ้าเราเคยเรียนมาเราอาจจะเคยได้ยินกันว่าลมบกลมทะเลอะไรพวกนี้ นะครับ ลมเองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นตาม การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของบรรยากาศในช่วงนั้น คุณลองคิดดูว่าลองนึกดูนะครับ ว่าลมเองเนี่ยมันจะพัดจาก ที่ร้อนไปหาที่เย็นหรือที่เย็นไปหาที่ร้อน ลองสมมติดูนะครับ แล้วก็อันนี้มันได้เกี่ยวข้องกับลมบกลมทะเล ถ้าใครอยู่แถวแถวชายทะเล คุณก็เห็นว่ากลางวันลมพัดจากฝั่งไปทะเลหรือ อันนี้เป็นคำถามนะหรือพัดจากทะเลมาที่ฝั่ง แล้วมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ ส่วนในพื้นผิวโลกทั่วๆไปเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่อุณหภูมิของอากาศมันไม่เท่ากัน โดยส่วนใหญ่อากาศที่ร้อนมันจะลอยขึ้น เพราะฉะนั้นลมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศในส่วนที่เย็นกว่าเคลื่อนที่ไปที่ร้อนกว่า สาเหตุก็คือไอ้บริเวณที่มันร้อน อากาศมันจะลอยขึ้นข้างบน พอมันลอยขึ้นไปปั๊บไอ้ส่วนด้านล่างมันก็จะมีพื้นที่ว่างที่ อากาศจากด้านข้างมันก็จะเคลื่อนที่มาแทนที่ มันก็เลยทำให้เกิดลมในพื้นที่ในแนวนอนนะครับถ้าเรานึกออกเรานึกดูนะครับ นึกดูว่าอากาศร้อนมันลอยขึ้นก่อน อันนี้ขอนึกว่าเวลาคุณมีไอ้น้ำหรือต้มน้ำก็ได้เอาง่ายๆจะได้นึกออกต้มน้ำเราต้มปั๊บอากาศมันลอยเหมือนไอ้น้ำลอยขึ้นข้างบน ในด้านล่างเนี่ยพออากาศลอยขึ้นด้านล่างอากาศมันก็น้อย ไออากาศด้านข้างๆมันก็จะแพร่เข้ามาด้านละ มาในพื้นที่ล่างที่มันลอยขึ้นไปเมื่อกี้นะครับมันก็เลยทำให้เกิดลมเคลื่อนที่ก็มาได้นะครับ หรืออีกอันหนึ่งคือลมเกิดจากอิทธิพลของอุณหภูมิและความดันเหนือพื้นผิวโลกที่แตกต่างกัน และก็ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก อิทธิพลการหมุนของโลก อันนี้มันเป็นหลักของโมเมนตัม โลกเรามันหมุนอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าการหมุนเนี่ยมันอาจจะหมุน ไม่ได้เยอะมาก นะครับ อากาศที่อยู่บนพื้นผิวโลกมันก็อยู่นิ่งๆแต่โลกข้างล่างมันหมุน เพราะอากาศเนี่ยมันก็จะมีการเราเสมือนว่าอากาศมันมีการเคลื่อนที่ นะครับก็เกิดลมขึ้นได้แต่ลมอาจจะไม่ได้แรงมาก นะครับ หรืออีกอันนึงคืออันนี้คือสิ่งที่อาจารย์สรุปไว้อันข้างบนนะครับคือลมเป็นการเคลื่อนที่ของบรรยากาศ เป็นการเคลื่อนที่ของ ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของก้อนอากาศ จากการถ่ายเทความร้อน นะครับจากการถ่ายเทความร้อน ของเหนือผิวโลกนะครับแล้วก็ สรุปง่ายๆคือลมคือก้อนอากาศที่มีการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเกิดจากอิทธิพลใดก็ตามในแนวนอนนะครับ ในแนวดิ่งเราเรียกเป็นกระแสอากาศนะครับ ถ้าเป็นในแนวนอนเราก็เรียกเป็นลม นะครับ ซึ่งไม่ว่ามันจะเกิดจากอิทธิพลของอุณหภูมิอิทธิพลของการหมุนของโลกอะไรก็แต่ มันทำให้เกิดลมได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือความหมายของลมก่อน ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดลมมันก็มีสามแรงที่เกี่ยวข้องนะครับอันแรกคืออากาศหรือความกดอากาศ อันนี้ถ้าเราสังเกตง่ายๆเวลาเราดูข่าวเคยดูข่าวกันไหม นะเวลาเราดูข่าวเนี่ย ข่าวที่เป็นอุตุนิยมวิทยาก็จะบอกว่าความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำ เคลื่อนที่จากไหนและทำให้เกิดลมทำให้เกิดกระแสอากาศ นั่นแหละครับคือการเกิดลม แล้วก็อีกอันนึงคือแรงที่เกิดขึ้นจากการหมุนของโลก เราเรียกแรงตรงนี้เป็นแรงคอริโอลิสนะครับแล้วก็เกิดจากแรงเสียดทานที่ โลกมันเคลื่อนที่อันนั้นแหละแล้วก็ลมมันพัดอาจจะมีผลทำให้เกิดลมได้ นะครับ ทีนี้ในการศึกษาด้านอากาศเองนะครับจริงๆเราศึกษา ลมในพื้นที่สูงจากพื้นผิวโลกไม่มาก นะครับ ใน งานด้านอากาศเนี่ยนะครับเราจะศึกษาชั้นอากาศชั้นหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ประมาณสัก 200-300 เมตร ไปจนถึงประมาณสัก เป็นหลายกิโล แต่อาจจะไม่ต้องเป็น 50 เพราะว่าชั้นบรรยากาศโลกที่เราเรียนรู้เรื่องมลพิษทางอากาศเองเนี่ย ตรงนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของชั้น ในชั้นโทรโพสเฟียร์ซึ่งมันจะสูงจากพื้นประมาณ 50 เมตร เอ้ย โทษที 50 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราก็ศึกษาตรงนี้อยู่ อาจจะประมาณสัก 1 กิโลเมตรจากพื้นผิวโลกนะครับ ซึ่ง ถ้า เขาเรียกแรงเสียดทานของโลกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ต่ำๆเป็นหลักนะครับ พอที่สูงขึ้นไปเนี่ยแรงเสียดทานก็อาจจะน้อยลง นะครับ ยิ่งสูงลมยิ่งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นชั้นอากาศที่เราศึกษาเรื่อง air pollution ตรงนี้ เราจะเรียกชั้นบรรยากาศชั้นนี้ว่าเป็น planetary boundary layer นะครับ เป็นส่วนที่ลมมีอิทธิพลต่อการแพร่กระจายของสารมลพิษ ถ้าสูงจากนั้นเราก็จะไม่สนใจละนะครับ ซึ่งชั้นบรรยากาศชั้นนี้ก็จะมีผลจากแรงเสียดทานที่ทำให้เกิดลมด้วย นะครับ ทีนี้ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับลมก็คือความเร็ว เราศึกษาเรื่องลมเนี่ยเราศึกษาอยู่สองตัวหรือสองค่านะครับคือความเร็วลมหรือเราเรียกเป็น wind speed ภาษาอังกฤษความเร็วลมเป็น wind speed นะครับ ความเร็วลมเองเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความสูงนะครับ แล้วก็ กลางวันกับกลางคืนลมมันก็จะมีค่าไม่เท่ากันในพื้นที่เดียวกัน นะครับ เขาก็เลยมีการจัดทำ ก็เรียกเป็นโปรไฟล์ก็คือเป็นกราฟ เกี่ยวกับความเร็วลม นะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปที่เรียกว่า Wind Velocity Profile ความหมายของตัวนี้คือ ถ้าดูรูปซ้ายมือก่อนนะครับ รูปซ้ายมือเส้นประที่เป็น บางๆหน่อยจะเป็นกลางคืน ส่วนเส้นประที่เป็นทึบๆหน่อยนี่จะเป็นกลางวัน อันนี้เขาพบว่าในช่วงเวลา ในช่วงความสูงเดียวกัน คือลมเราจะพูดตามความสูง ใช้ระยะความสูงอ้างอิงสักอันหนึ่งก่อนก็ได้ เช่นสักประมาณสัก 50 เมตร แกน y นะคือความสูงนะครับสัก 50 เมตร ถ้า 50 เมตรเนี่ยนะครับในเวลากลางคืน ลมจะแรงกว่าเวลากลางวัน ก็คือเส้นกราฟมันจะอยู่เหนือกว่า นะครับ แต่ถ้าสูงจากนั้นไปเช่นที่ 400 เมตรนะครับ 400 เมตร เอาตัวทีเมื่อกี้ 50 เมตร ในเวลากลางวัน ถ้าเราลากไปตัดกับแกนนี้กลางวันจะแรงกว่า นะครับ คือพอเราลากมาตัดกับแกนก็เรียกว่าแกน y นะครับ เดี๋ยวจะลองลากดู คือตัวนี้ถ้าสมมติ 50 เมตรแล้วเราลากมาตัดแกนนี้ นะครับ ถ้าสมมติเราดูสัก50เมตรนะครับตอนที่มันตัดกับแกนที่เป็นเส้นประของกลางคืนมันจะอยู่ต่ำกว่า เช่นสัก50สมมติว่าเป็น50เมตรที่กลางคืนนะครับ ที่กลางคืนเองเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ4กว่าๆนะประมาณ4กว่าๆ ลองดูตรงสีเหลืองก็ได้ครับมันจะอยู่ประมาณ4นิดๆแต่ถ้าเป็นกลางวัน นะครับถ้าเป็นกลางวันมันก็อยู่ประมาณ5นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลากลางวันเองเนี่ย ลมที่ความสูง ประมาณต่ำกว่า100เมตรลงมาที่พื้นผิวโลกเนี่ย ลมมันจะแรงกว่าในเวลากลางคืน นะครับ อันนี้อาจจะเนื่องจากปัจจัยของอุณหภูมิช่วงบรรยากาศอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทีนี้พอถ้าสูงขึ้นไปจากพื้นผิวโลกเนี่ยนะครับเรื่องแรงเสียดทานเลยจะไม่ค่อยเกี่ยวแล้ว ในเรื่องอุณหภูมิอาจจะไม่มีผลมากนักนะครับเพราะว่าที่สูงจากพื้นขึ้นไปเนี่ย เช่นที่400เมตรเนี่ยกลางวัน ลมมันจะน้อยกว่ากลางคืน ความแรงของลมจะน้อยกว่ากลางคืน นะเพราะจากเหตุผลที่ว่า ความสูงที่แตกต่างกันลมมันมีค่าแตกต่างกันเนี่ยเพราะฉะนั้นในการศึกษาเรื่องความเร็วลมเนี่ยเขาจะต้องระบุด้วยว่าเขาศึกษาลมที่ความสูงเท่าไหร่ นะครับ ส่วนลูกขวานะลูกขวาที่เห็นเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นแนว เป็นการศึกษาใน พื้นที่ต่างๆนะครับ ถ้าเราดูนะครับรูปซ้ายสุดในรูปขวามือนะครับ รูปซ้ายสุดตรงนี้จะเป็นการศึกษาในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น จะได้ดูรูปนี้นะครับรูปซ้ายรูปซ้ายจะปิดไป เดี๋ยวอาจารย์ขอทำให้มันโปร่งๆนะครับ รูปนี้เป็นการศึกษา ในพื้นที่ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่เขตเมือง นะครับส่วนถ้าเป็นรูปขวาสุดนะรูปขวาสุดในวงกลมขวาสุดเนี่ย เป็นการศึกษาในพื้นที่ ชนบท ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นการศึกษาในพื้นที่กึ่งเมืองหรือชนบทหรือเรียกเป็นชานเมืองก็ได้ชานเมืองตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาที่ความสูงเดียวกันเดี๋ยวจะลองลากเส้นดูนะครับ ถ้าความสูง100เมตรนะครับเอาสัก50เมตรก็ได้50เมตร ลากเส้นนี้ตัดมาหมดเลย นะครับ ถ้าเราดู ที่ความสูง50เมตรนะเห็นว่า ในเมืองมันอยู่ประมาณไม่ถึง40เมตรต่อวินาที เมตรต่อวินาทีคือหน่วยของเร็วลมนะครับ ส่วนถ้าในเวลาทุกที ในช่วงของ ชานเมืองนะครับอยู่ประมาณ 45 เมตรต่อวินาที แต่ถ้าเป็นในพื้นที่ชนบทอยู่ประมาณ 65 เมตรต่อวินาที อันนี้มันเป็นการอธิบายว่า ในพื้นที่เขตเมืองที่ความสูงเดียวกันลมจะน้อยกว่าในพื้นที่ ชนบทสาเหตุเนื่องจากว่าในพื้นที่เมืองเนี่ยถ้าดูจากรูปเห็นว่าเรามีรูปที่เป็นโครงสร้างของตึกอาคารเยอะ เพราะโครงสร้างของตึกอาคารเยอะเนี่ยมันจะกั้นไม่ลมวิ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแรงนะครับ ความเร็วลมในพื้นที่เมืองก็เลยจะต่ำ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ชนบทลมจะแรง นึกตัวอย่างพวกเราก็ได้หลายคนคิดว่าเป็นเด็ก เรียกง่ายๆเป็นเด็กบ้านนอกนะเด็กบ้านนอกคุณไปอยู่ตามทุ่งนาลมจะแรง แต่ถ้าเรามาอยู่ในเมืองลมมันก็จะเบาเพราะว่ามีตัวตึกอะไรมากีดขวางนะครับอันนี้เอา ง่ายๆเลยสังเกตง่ายๆเลย นะครับเหมือนที่คอยไข่ที่บ้านอยู่ ปริมณฑลหน่อย กับอยู่ในกรุงเทพเนี่ยปริมณฑลเวลาคุณอยู่ที่บ้านเนี่ยลมอาจจะแรงกว่า นะครับมีพื้นที่โล่งพื้นที่สวนอะไรเงี้ยลมก็จะแรง นะครับเนื่องจากไม่มีอะไร มากั้น นะครับมาทำให้เกิด มีสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งเสียดทานเยอะลมก็จะเบาลงนะครับสำหรับในเมืองนะครับ ทีนี้ ในลมเองมันจะมี การวัดนะครับส่วนใหญ่ลมเนี่ยเราจะวัด ที่จุดอ้างอิง10 เมตร แต่เนื่องจากลมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตามความสูง ที่ตำแหน่งเดียวกันถ้าความสูง แตกต่างกันลมก็ มีความแรงไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างง่ายๆอยู่ในมหาลัยก็ได้ ถ้าคุณขึ้นไปดาดฟ้าสูงประมาณ5ชั้นนะครับของคณะวิทย์เนี่ย ลมก็จะแรงกว่าที่คุณอยู่บริเวณชั้น1นะครับเนื่องจากข้างบนเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรมาขวางทิศทางลม ขวางการเคลื่อนที่ของลม ลมเลยแรงกว่า ในพื้นที่อื่นๆก็เหมือนกันนะครับถ้าตำแหน่งเดียวกันเนี่ย ความสูงจะมีผลกับความเร็วลม เพราะฉะนั้น ในการวัดเขาก็เลยมีระดับอ้างอิง ในการวัดความเร็วลมเราจะมีค่าอ้างอิงที่10 เมตร นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราวัดที่ ลมที่ความสูงอื่นๆก็ได้ และเราสามารถแปลงความสูงนั้นเนี่ยมาเป็นที่ความสูง10 เมตรได้ นะครับ โดยการแปลงก็ใช้สูตรที่เห็นนะครับคือ u 1หาร u 2 u นี่จานแทนคือความเร็วลม ในหน่วยของเมตรต่อวินาทีที่ความสูงเลข1ก็คือความสูง z1 เลข2คือความสูง z2 ยกกำลัง p p เนี่ยเป็นเลขยกกำลังเกี่ยวกับมันจะเกี่ยวข้องกับลักษณะของบรรยากาศซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์หน้าต่อไปนะครับตัว p แล้วก็จะมีค่าอยู่ประมาณ0ถึง1 คำนวณตัวนี้คำนวณไม่ยาก แต่เราต้องรู้ว่าไอ้ค่า p ที่เราจะเลือกใช้เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ แล้วเราต้องกดเครื่องเลขให้เป็น พอค่า p มันเป็นเลขยกกำลังที่เป็นทศนิยมเช่น 0.2 0.1 เวลาเรากดเครื่องเลขเรากดยังไงนะครับลองอันนี้ก็คือต้องฝึกใช้เครื่องเลขด้วยนะครับ U1 คือความเร็วลมที่ความสูง1 U2 ก็อีกความสูง1นะครับ ทีนี้ค่า p คือมาจากตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวอันนี้คือให้ดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีที่มา A B C D E F อีกอันหนึ่งนะครับ แต่เนี้ยก็ดูไปก่อนคือบทนี้กับบทหน้าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันนิดนึง อันนี้เป็นค่า p ค่าที่เห็นตัวเลขในนี้คือค่า p นะครับ ซึ่งค่า p มันขึ้นอยู่กับลักษณะของบรรยากาศ บรรยากาศที่เราศึกษาด้านมลพิษทางอากาศเองเนี่ยเราจะแบ่งเป็น6แบบ6ประเภท ถ้า A นะครับเราเรียกเป็นบรรยากาศที่ไม่คงตัวอย่างมาก ก็ว่าไม่คงตัวอย่างมากคืออากาศมันสามารถเคลื่อนที่ได้ดี ลมแรงแดดเยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็ว่าไม่คงตัวอย่างมาก แล้วก็ B คือคงตัวปานกลางก็ค่อนข้างนิ่ง C เนี่ยไม่คงตัวเล็กน้อย D สะเทินคือนิ่งๆ ส่วนถ้าเป็น F เนี่ยจะนิ่งเลยคืออากาศแทบจะเหมือนกับ ไม่เคลื่อนที่ เหมือนกับบางทีตอนเช้าๆที่ลมนิ่งลมสงบมันจะนิ่งอย่างนั้นนะครับเป็นแบบ F นะครับ ส่วนเมืองกับชนบทอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเอามาพิจารณาด้วยว่า มันอยู่ในพื้นที่เมืองหรือชนบทเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์บอกไปในรูปของ wind profile ว่า ในพื้นที่เมืองกับชนบทเองเนี่ยตัวของลมมันก็จะมีความเร็วไม่เท่ากันที่ความสูงเดียวกัน เพราะตัวนี้มันก็จะต้องมีตัวเลขที่แตกต่างกัน นะครับตัวเลขนี้เป็นที่มาอยู่แล้วเราต้องดูจากตารางเราต้องรู้ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหนเราถึงจะเลือกตัวเลขเอาไปใส่ในสมการเมื่อกี้ได้นะครับ ส่วนตัวที่ A B C D F เนี่ยเดี๋ยวในบทต่อไปเดี๋ยวจะมีบอกว่าถ้าบรรยากาศลมมาประมาณนี้มีแสงแดดเยอะไหมมีเมฆเยอะไหมมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะมีตารางในบทต่อไปให้ดูนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างคำนวณสมมติว่า เราจะหาความเร็วลมที่ความสูงที่ปลายปล่องควันซึ่งสูง ประมาณ70 เมตรนะครับ แต่ถ้าเราวัดที่ความสูง10 เมตรแล้วเพราะว่ามีค่าเท่ากับ6 เมตรต่อวินาที แล้วก็สมมุติว่าบรรยากาศแบบนั้นเป็นแบบดีโรงงานตั้งอยู่ในชนบทที่ความสูง70 เมตรจะมีลมแรงเท่าไหร่กี่เมตรต่อวินาที ก็คือแทนค่าง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากจำสมการได้ แล้วก็ไปดูค่า D จากตารางเมื่อกี้ นะครับ อันนี้คืออาจารย์บอกไปแล้วว่าเป็นบรรยากาศแบบดีนะแบบดีคือแบบคงตัว ค่อนข้างมากนะครับ เราก็แทนค่าได้เลย U 70 คือสิ่งที่เราต้องการหาที่ความสูง 70 เมตรว่าลมแรงเท่าไหร่หารด้วย 6 ก็คือความเร็วลมที่ความสูง 10 เมตรถ้ากับในวงเล็บ 70 คือความสูงและ ความสูง 70 หารด้วยความสูง 10 เมตรที่เราวัดแล้วก็ยกกำลัง 0.15 ตัวนี้คิดไม่ยากแต่ตอนยกกำลัง 0.15 ต้องหัดกดเครื่องคิดเลขให้เป็นว่ากดยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น U 70 ตัวนี้จะได้เท่ากับ6มันอยู่ด้านล่างฝั่งนี้ก็ย้ายข้ามไปก็คือ6คูณ 1.34 ได้ 8.04 อันนี้คำตอบเนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่า เราทำถูกหรือทำผิดเนื่องจากว่าที่ความสูงสูงขึ้นลมต้องแรงขึ้น วันที่ความสูง 70 เมตรค่าต้องมากกว่า 6 ถ้าเราคิดสมการนี้ถ้าคิดแล้วน้อยกว่า 6 แสดงว่าเราคิดผิด นะครับเพราะว่ายิ่งสูงลมยิ่งแรงอันนี้ 8.04 เมตรต่อวินาทีถือว่า ถูกต้องแล้วนะครับในการคิดเพราะฉะนั้นอันนี้ลองฝึกแล้วเดี๋ยวมีการบ้านในท้ายบทด้วยนะครับ ทีนี้อันนั้นคือความเร็วลม ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นก็เป็นปารามิ